สวัสดีครับ
ชื่อ
ชาติมังกรชนะพยัคฆ์ครับ
อ่ะ
สวัสดีครับเกร็ดแก้วครับอินเตอร์ครับ
เดี๋ยวคุยกับคนนี้ก่อนเป็นไงช่างมังกรวันนี้เหมือนจะมาแทนกันทั้งคู่ไหมเนี่ย
ครับใช่ครับ
วันนี้พิกัดเท่าไหร่
135
ใหญ่เลยล่าสุดเราชกเท่าไหร่
ล่าสุด น่าจะ
แล้ว
38
28โอ้โห วันนี้เป็นไงเมื่อกี้เหยียบตาชั่งเป็นไงบ้าง
ก็ผ่านครับ
ผ่านฉลุยซ้อมอยู่ช.5 พยัคฆ์กี่วัน
ใช่ครับ 2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมมาเรื่อยเราสไตล์ไงมวย
ครับ ก็ครบเครื่องทุกอย่างครับ
เคยเจอเขายัง
ไม่เคย
ไม่เคยนะเราสูงเท่าไหร่เอา
169
น้ำหนักปล่อยๆของเรา
65
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
22
ล่าสุดเป็นไงผลงาน
ล่าสุด ที่กรุงเทพก็แพ้
นานยัง
นานแล้ว
นานแล้วนะแพ้มา หลังจากชกสองหลังจาก3ไฟหลังเราแพ้กี่ไฟ
ก็ไปต่อยบ้านนอกครับ
กับบางเทพกี่ไฟแล้วเนี่ย
ยังครับ
ยังนะอันนี้ไฟแรกนะโอ้วันนี้โดนทุบแน่อ้าววันนี้เห็นน้องก็ยังเขามีอะไรบ้าง
ครับ ไฟแรกครับ ก็มี เดินเดินเข่า
เดินนะเราเสียเปรียบรูปร่างหน่อยนะ
ครับผม
ลูกหลานจากจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษนะเอาความเชียร์หน่อยศรีสะเกษวันนี้ช่อง3คู่เอก
ฝากชาวศรีสะเกษครับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับไฟนี้มา เอาชัยชนะกับศรีสะเกษครับ
โอเคขอให้โชคดีของนี้หน่อยน้องใจ
ครับผม
ไปได้ไป เอาแนะนำตัวอีกทีนะครับผม
สวัสดีครับผมเกร็ดแก้วสายอินเตอร์ครับ
เราซ้อมอยู่ที่ไหนที่ใต้เหรอ
ใช่ครับ
ที่จังหวัด
ระนองครับ
ซ้อมมากี่วันได้
20 วันนะครับ
รู้ตัวกี่วัน
อาทิตย์หนึ่งครับ
อาทิตย์แต่ว่าเราก็ซ้อมรอรายกงอะไรนั่นนะเราสูงเท่าไหร่ความสูง
ครับผม 170ครับ
น้ำหนักของเราเป็นร้อยเท่าไหร่ครับ
ไปประมาณ63ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่
18ครับ
เห็นก็ไหมชาติมังกรนี่เขาเป็นมวยยังไง
มวย บู๊ฝีมือประมาณนั้น
เราได้เปรียบรูปร่างนะสูงยาวกว่า
ครับ ครับ
แล้วเราเป็นมวยประเภท
ไฟเตอร์
ไฟเตอร์เดินเปิดเกมเลยเหรอโอ้วันนี้สนุกแน่
ครับ ครับ ครับ
น้ำหนักเป็นไรทีนึง
63 กิโลครับ
เคยมาที่นี่กี่ไฟต์แล้ว
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเราไปชกอยู่ไหนชกอยู่ราชดำเนินหรือว่าไง
ราชดำเนินครับ
มวยไทยพันธมิตรเคยไปไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยนะคน
อ๋อ พูดเล่นครับผม
ลูกหลานจากจังหวัด
ระนองครับ
ระนองฟังไปครับระนองเชียร์นะวันนี้คุณ
ฝากผมแม่พี่น้องชาวระนองนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเกร็ดแก้วสายอินเตอร์จะทำหน้าที่ดีสุดครับขอบคุณครับ
โอ เคประมาณน้องใจ